ต้องแต่เมื่อกี้น้องก็พูดแล้วว่ามันตั้งใจที่จะไปแทงแต่ว่ามันเข้าไปแล้วแต่ไม่เข้าไปก็โดนแทงอยู่ดีแค่ัาหวันนั้นลงลงไปครับ<อ>พี่ลัวหมอไม่ครบเลยก็เลยไม่ได้แทงครับพี่เปาก็น่าจะพร้อมแล้วป่ะหรืออยากมีปัญหาหรอแบบนี้นพี่ก็ยังไม่ได้อยากมีครับก็ยังไม่ได้อยากมีปัญหาแลยไม่อยากมีมกมมแล้วแล้วทำไมถึงทําแบบนี้แต่ถ้าจบเรื่องนี้ผมขอฟิฟแอมครับแต่ถ้าไม่จ่ายก็ไม่เป็นไรครับพี่จะก,กลับไป ขับรถกลับไปไหนกันเมื่อกี้ว่ามันไม่ใช่ปัญหาของกูละว่าไปเนี่ยอฮะน้องวอลเนาะตัวโรงแรมไหนตัวโรงแรมไหนไอ้หลุยไม่ไปคุยอ่ะไม่มีพี่ภาษีก็ไม่เรียกน่าจะปั่นอ๋อโอเคแล้วได้มาเหตุอ่ะได้มาเหตุไหนพี่ไม่เห็นมีอะไรพี่เนี่ยเขาเรียกมาอะไรนะไม่เห็นมีใครไม่แต่เขาเดมุ่งเหตเขาชื่อเขาชื่อคนเองจริงใจบางแกง ถ้าปั่นก็ไม่เป็นไรปั่นเปล่าพี่มันปั่นได้เหรอเนี่ยเดพเคสกันเองเก่งใจบางแก๊งอะไรเงี้ยแต่เข้าไปถามแล้วไม่เทสเปล่ะลองเข้าไปถามพี่เลยพี่กำลังทำอะไรกันไปไม่ได้ไปเข้าไปถามะหรกูจบตลอดกูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป่ารับจบเหรอน้องเวร ไอเวดสุดสุดสุดส ar er an ุดท้ายก็มาจบที่ที่บอลอะไรอย่างเงี้ยจบที่ป่าบอลที่สุดแบบพอดีเนาะก่อนนอนอ่ะก่อนนอนันดีอ่ะออกแล้วกันไปไปมิตติ้งที่ไหนพี่เกสวัสดีครับพี่เก๋เพื่อนสนับเพราะว่าพี่เก๋ได้แต่พอจะมีเรียกหรือเป่ะครับอ๋อใช่ครับใช่ครับพี่เปาได้ครับได้ครับมามามาแล้วมาแล้ว พี่ป้าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับน้องไออ้นสรัสดีครับเฮ <Yeah. S 1> ลโหลยังไมไม่รู้ว่าว่าเขาเรียกทำไมออก็อคยเขาดูไอ้เรียกไอ้เต่ามาเอ๊ะคนไหนเลยพี่มันไม่ทักหากูเลยไอ้เค่นมันี่ดรอพี่แกก็กได้พาพี่เกมั้ยละครับพี่เรอครับไอ้ได้ข่าวว่า ไอเองไปงัดบ้านมาใช่ไหมกี่โมงครับกี่โมงครับช่วงกี่โมงนะไอเบลเอ้าวไปกบเบลไม่จำเวลาไม่ได้พี่เออได้ไปงานบ้านแล้วแบบได้ไปได้ไปควัากอาวุธใส่ใส่คนในแกงพี่ปะแบบว่าควัากอาวุธวิ่งเข้าไปหาอะไรเงี้ยวันไหนครับพี่เราได้ทำไหมเนี่ยวันสองวันน่ะวัน,วน,น,วนไหน วันสองวันนี้ได้ทำไหมงานบ้านครับพี่ครับเออทำทำไมครับน่ะกูจะไปรู้เลยหรอกูไม่อยู่กูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็คืออย่างนี้งานบ้านอ่ะพี่เปาพวกผมอ่ะน้องผมไปยืนอยู่หน้าหน้างานแล้วคือไปเฝ้าแล้วแล้วทางทางเลยอ่ะลงไปแล้วคว,วักอาวุธวิ่งเข้าไปหาแล้วก็วิ่งออกมา การบ้านนี่คือมาก่อนได้ก่อนใช่ไหมครับหรือว่ามันถามว่ามาก่อนได้มันมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นต้องนาำอยู่แล้ะตรงที่ว่าใครถึงก่อนก็จะไม่มีใครแบบมาแบบมากดแฟนกดแย่งอะไรอย่างนี้ไงพี่ครับเออต้องถามว่ามันคือเจตนาคือตั้งใจที่จะเข้าไปเข้าไปงัดบ้านเลยใช่ไหมทางที่แบบยืนอยู่หน้าประตูหรือว่างไงจังหวะไม่ไม่ไม่เชื่อมอนนัเพคคือไม่ไม่รู้ว่ามันฆ่ากันอะไรก็ได้วิ่งเข้าไปแล้วก็วิ่งกลับมาไม่เชื่ เล่ไไมได้วิ่งเข้าไปคว้าอาวุธเข้าไปใช่ไหมใช่แล้วก็ไม่ได้แทงอ่ะเพราะว่าตอนนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมองชี้มือหรือเปล่แบบลงไปแล้วแบบกดอาวุธอะไรอย่างเงี้ยคเก็บตำนานนั้นนะใช่เพราะตอนนั้นผมลงมา,มาผมไอ้น,นี่อันเตี๋ยแกงอะไรอยู่ไม่รู้ครับก็เลยเตี่ยแกงอะไรนะตอนนั้นงัดบ้านงานบ้าน,นไม่มีตีนะมันเตี๋ยไม่ได้นะไม่ก่อนจะงัดบ้านนะครับพี่ ผมไม่ชัวร์ครับว่าผมเพิ่งกลับมาผมไม่รู้ว่ามันต้องตีกันหรืออะไรแต่มีคนพูดนะะครับพี่มันมีคนพูดนะอันนี้เอาพี่ถามหน่อยว่าคือประเด็นคือเราจะควักอาวุธไปทําไมอย่างนี้ดีวะแต่มันมีคนพูดพูดคุพูดแล้วได้ยินน่ะน้องพี่ได้ยินที่รถอีกคันหนึ่งอะ่ะาราไม่ชัวร์ครับพี่เพราะผมเพิ่งกลับมาผมไม่รู้ว่ามันตงกันหรืออะไรไม่ถามคุปแจงปะล่ะ ไอ้ใครยืนรออ่างนั้นนะเอ๋ไอ้กบไปกบไอ้กบไหนมึงเล่าให้ฟังนีมันเป็นยังไงอะไรนะพี่มันเป็นยังไงเราเ่าตังแต่เขาขับไปมาเหรออ่าใช่ผมไปดูพี่เบลเข้ามาใช่ป่ะตอนแรกยืนรออยู่แล้วเขาก็ขับมาแล้วก็ตอนแรกลงมาถือปืนแล้วก็วิ่งควักควักวุธไปแล้วก็พี่เบลก็เข้าไปพอดีอ่ะเขาก็วิ่งกลับมาแล้วก็พูดว่ามันเข้าไปละ นี่คือตั้งใจกะไปไปแทงเลยเหรอผมบอกว่ากะแทงเลยนะพี่สำหรับความคิดผมนะว่าเบลตายแน่ๆเลยช็อตนั้นนะ่ะถ้าถ้าแบบไม่ได้เข้าบ้านด้ก่อนนะพี่ ถ้าถามว่าหลุยไม่เคยเล่นที่นี่มันมันก็ไม่ใช่อ่ะแะ้วอย่างมันความอาวุธไปแล้วถามมันเพิ่งมาไหมพี่ก็มองว่าเองก็มาน่าจะหลายอาทิตย์หลายหลายวันแล้ะการที่แบบยืนอยู่หน้าบ้านอ่ะมันก็ไม่ควรที่จะต้องลงไปแล้วอ่ะเพราะเขาก็ยืนอยู่แล้วอ่ะถ้าเสียงไม่ได้ยืนอยู่มีไหมพี่ถามเลยน่ะทางฝั่งเองมีปะที่ยืนอยู่แล้วก็ไดมอนเทสเข้าไปแย่งบ้านอ่ะแย่งต่อหน้าต่อตาผมเพิ่งกลับมาจริงๆพี่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะมาแล้วเราพูดไงก็คือมันเข้าไปแล้วก็คือตั้งใจที่จะแทงไง ็คือเจตนาคือความอาไปจะแทงถูกต้องไหมเพราะว่าเลยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันพิ่งกลับมาคิดว่าเป็นที่ใช่แบบไม่ชชื่อพี่ดาวก็คือตั้งใจที่จะไปแทงไงก็ถูกต้องแล้วไงตอนแรกจะไปแทงพอแล้วก็ไม่แน่ใจเพราะตอนนั้นกลัวหมอไม่ครบ้วยก็เลยวิ่งกลับมาไม่เชื่อหรอกแต่ถ้าน้องแต่ถ้าน้องไม่เข้าไปก็น่าจะโดนแทง ขเขาเลยจะบอก <ผม S 2> แต่<ช>ว่ามันเข้าไปแล้วจริงครับพี่ผมว่างั้นเลยครับพี่เปียกพี่เปาคิดว่าไงครับก็คิดว่าน้องมันไม่ตั้งใจแล้วก็เขาว่ามันเข้าไปแล้วก็คือว่าเหมือนแบบในประเทศก็เข้าไปแล้วประมาณนั้นครับถ้ามาองตามมันหรือว่าผมไม่ร่้จะว่าที่ดาวม,มันมีเตียงหรือเปล่ามันมีแบบมันมี มีตีันริงริงั็ถูกต้องแต่เมื่อกี้น้องก็พูดแล้วว่าครับมันตั้งใจที่จะไปแทงแต่ว่ามันเข้าไปแล้วแต่ไม่เข้าไปก็โดนแทงอยู่ดีถ้าจังหวะนั้นลงลงไปครับพี่กลัวหมอไม่ครบ้วยก็เลยไม่ได้แทงครับแบบลงไปปุ๊บจะไปแทงปุ๊บเอกใจก็เลยไม่ไม่ได้แทงครับเบลเชื่อปะไม่ใช่นะตอนตอนนั้นพี่มันเข้าไปก่อนนะยังควักไม่เสร็จนะ เอาวปาส่นอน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 ต้นเบลเชื่อ่ะไม่เชี่ร์หรอกแกน,นพี่อกอลกไปไหนพี่เปาอยากคุยแบบมีฟภาาตรงกลางเลยไหม,ม<า>ผมได้เรียฟสาาไม่ได้ให้เขารับรู้ตรงนี้ได้นะว่าเจตนาจริงๆมันคือ<า>อะไรอะ่ะ สบาจะมามาอย่างไรอะอ๋อนี่ไงสภาสภาครับพี่ตาอยู่ไหมครับพี่ตาวันนี้ลาครับไม่ได้มาโอเคครับคืออย่างนี้พ,พี่เปามันในกรณีน้องผมที่มันโดนแบบนี้น <c oughs> มันก็คิดว่ามัน <c oughs> จะโดนแทงแต่มันเข้าไปพอดีแล้วมันบวกกับคาพูดที่ว่ามันเข้าไปแล้วก็คือเจตนาที่จะต้องมาแทงอยู่แล้วพี่ พี่เกดพี่เกดถ้าผมตายนี่คงเสียดาร์คีเลยนะจังหวะนั้นอ่ะเออว่ะใช่ใช่เพื่อนว่ากวาแแล้วางเสียไม่ได้มีแบบไม่พอใจอะไรใดบนาเห็นหรือเปล่าไม่มีหรอกครับเพราะพี่ก็เพิ่งกำลังเพิ่งกลับมาเองเข้าใจพี่ก็เลยแบบมันก็ ต่างคนต่างอันนี้ใช่ไหมล่ะมันก็ไม่เหมือนมันก่อนที่มันก้าวไก่กันอีกใช่ไหมแล้วอันนี้คือความอาวุธใส่กันนี่คือตั้งใจที่จะแทงอ่ะมันคืออะไรอ่ะราีาแทงวะพี่พี่เกดแทงวาแจงวาก็พี่เป่าก็น่าจะพร้อมแล้วป่าเฮ้ยอยากมีปัญหาหรอแบบนี้พี่ โอ้ยยังไม่ได้อยากมีครับก็ยังไม่ได้อยากมีปัญหาอะไรครับแกงก็ยังไม่อยากมีแล้วแล้วทำไมถึงทําแบบนี้พี่กูทำหรอเนี่ยไอ้หลุยแล้วมึงควักมึงควักมีดไปทำไมด้วยจังหวะไม่เชื่อพี่แช่แบบผมไม่ไม่ชชว่์ว่าที่นี่มันต้องตีหละพอาลงไปปุ๊บจะไปีโมตอะไรจะไปีโมก็แบบเอกใจว่าแบบหมอขอหมอเ่าหรือที่นี่มันตีกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยพอนที่ผมพอผมกลับมาไม่รู้ไงว่ากดที่นี่เป็นไง ไปกับใครเหรออันนะครับไปกับใครวันนั้นไปนั่งเป็นนั่งเราไปกับใครไปกับเพื่อนนะครับเพื่อนนี่คือใครครับอาจจะวเท็นนค,ค,รครับวัวเทคกววเทคอยู่ปะตรงนี้ไม่น่าอยู่ครับตามตามได้ไหมครับตามไปพี่ในดิ เออเปียไม่เปียคืองี้เอางี้ก็ได้พี่เปาไอเรื่องเรื่องงานงานบ้านอ่ะก็ให้รู้ไว้ตรงนี้เลยว่ามันแทงกันไม่ได้เนาะอ่าอืมที่หลังไม่ต้องควักอาวุธไฟได้ครับถ้าไม่อยากมีปัญหากันได้ครับพี่เกดเดี๋ยวจะบอกน้องให้ครับอันนี้ครับแต่ถ้าจบเรื่องนี้ผมขอฟิบเอ็มครับแต่ถ้าไม่จ่ายก็ไม่เป็นไรครับพี่จกลับไปผมก็ไม่เอาเรื่องครับ ราะว่าถ้าเขายอมรับตั้งแต่แรกก็คงไม่มีปัญหาเลยหรอกพี่จริงๆนะน่ารักพี่แค่นั้นเลยครับไม่จ่ายไม่ว่าครับไม่เป็นไรครับที่หลังก็อย่าควากอววตไปครับดีเกตผมจะโดนแทงข้างหลังเลยนะพี่ เกือบแล้วเพื่อนเที่ยวยยความเสีย่ยงรถเรื่องมันไม่ค่อยมีจะถึงขั้นนั้นนะพี่เกตผมมองว่างั้นนั่นแหละพี่แล้วก็ตามนั้นเลยครับนัน้นนั้นนั้นก็กลับเลยครับครับพี่บอลเลยครับอุ้ยทำเสียงเราด้วยทำเสียงเราด้วยอืมทำเสียงเราด้วยทำเสียงเราด้วยโอ้ไม่ได้เรานะครับ ดู้อยู่นะพี่เกต์คาบยาวๆเนี่ยคำว่าคาบหนึอยโดนเล้าเล้าฟีเล้าฟีรูอยู่นะรู้อยู่นะพี่เปาพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วรพ้อมแล้วโหบา่บายโอ้ สรุปบอสได้จ่ายเข้าไปหมดโอ้ตังไหมล่ะ <c oughs> แบบที่หลังบอตต้องบอกว่าแบบนี่ไม่ต้องควักแล้วเอาวุะดให้เกี่ยวมีอะไรค่อยควักไม่กุยังงๆงงงอยู่เขาจะเอาเรื่องเนี้ครับดีดีแล้ว,วพี่เป<อ>าที่ท,ท,ที่ไม่ได้จัดมันทำไอ้นี้เขาเขาทำในเราไม่ได้หรอพี่ เขาแค่แบบพยายามจะยัดเยียดแล้วให้เราแบบมันไปยอมรับเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะมันนิดเดือนมันนิดหน่งนิดหน่อยเองไม่ใช่พี่เขาเขาพยายามจะยัดเยียดความผิดให้เราเอ้ยก็คือแบบเหมือนว่าแบบบอกว่าเนี่ยเจตนาจะไปแทงเขาเอออ้งัดบ้าน่ะอ่ะไอเรื่องคว้อาวุธอ่ะมันเป็นมันมีโจรมันมีอะไรอยู่แล้วมันก็ควักมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วพี่เออแล้วแบบว่าโอ้โหแบบ อย่างกับหมอดอย่างอยากกัดนักทํานายเฮียมองเห็นภาพอนาคตว่าแบบเอ้ยเนี่ยเขาจะแทงผมแล้วเนี่ยผมเห็นเลยเนี่ยเขาต้องมาแทงผมแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยโห่นะแค่ควักอาวุธจ้1สิบเอ็มเลยแล้วนะพี่แป๊ะว่าเบ <Morning. S 2> อร์หนึ่งเออเดี๋ยวแล้วเออ พักผ่อนนี่เมีเยอพักผ่อนนะโหนะแค่ควักอาวุธเจ้าสิบเอ็ม